สัจธรรมชีวิตเรื่องของขวัญที่มองไม่เห็น แม้นไม่มีเงินเราก็ให้ของก็ได้ แม้นไม่มีสิ่งของเราก็ให้แรงช่วย แม้นไม่มีแรงเราก็ให้กำลังใจ เพราะแท้จริงแล้วคำว่าให้มันเริ่มจากใจก่อนเสมอ ของขวัญที่แท้จริงนั้น บางครั้งไม่ต้องมองเห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ด้วยหัวใจ ซึ่งการให้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่หัวใจที่พร้อมจะแบ่งปัน บางครั้งสิ่งเล็กน้อยที่มอบจากใจ อาจกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ในความทรงจำของใครก็อีกคน เพราะของขวัญที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินทอง แต่คือความจริงใจที่ไม่มีวันที่จะหมดไป ข้อคิดดีๆ ปรัชญาชีวิตดีๆ สัจธรรมชีวิตดีๆ มอบให้กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ